No gender fashion แฟชั่นไม่มีเพศ เราจะแต่งตัวแบบนี้แหละ ออกไปใช้ชีวิตทำกิจกรรมต่างๆ ด้านนอก
สวัสดีครับประชาชนชาวป๊อปไมค์ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เทพลีลาครับหลังจากที่พวกเราทำการแข่งขันประกวดคอนเทนต์ที่โรงหนังกันไปแล้วนะครับ และทีมที่ชนะได้แก่ The Introvert ก้า นี่คือผู้ชนะจากคลิปนั้นดูไว้นะครับ
ขอให้ได้สักแสนวิวก็ดีใจแล้วตอนนี้
อะไรวะ เราประกาศไปแล้วล้างมาพูดแสนอะไรตอนเนี้ย และนี่ก็คือคลิปเสื้อผ้าไม่เท่ากับเพศนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแต่งตัว no gender fashion แฟชั่นไม่มีเพศ เราจะมาแต่งกันให้ดู นอกจากเราจะหาเสื้อผ้ามาใส่แล้วนะครับ เราก็จะใส่เสื้อผ้าที่เราซื้อเนี่ยออกไปใช้ชีวิตด้วย เอาให้สุด และแน่นอนครับพวกเราคงจะไม่ได้เลือกเสื้อผ้าเอง เพราะถ้าพวกเราเลือกเองเนี่ยมันก็อาจจะแบบไม่เท่ไม่สวย เราเลยมีสไตลิสต์เตรียมมาเรียบร้อยนะครับขอเชิญน้องปุ๊กกี้ครับเฮ้
ครับ
สวัสดีค่ะ
น้องปุ๊กกี้เชิญตรงกลางเลย
กี้นะคะจะมาเป็นสไตลิสต์ช่วยพี่ๆในวันนี้ค่ะกี้เป็น assist ที่ช่องอะตอมปกรณ์ฝากช่องอะตอมปกรณ์ด้วยนะคะ
อ่าวันนี้นะครับน้องปุ๊กกี้พี่ขอแบบไม่เอาไม่เอาแบบดูแล้วตลกนะเอาดูแล้วโหอย่างเงี้ยแบบโหยดู
ชีวิตหนูไม่เคยขายขำเลยขายสวยตลอดไม่ต้องห่วงเป๊ะ
เหมือนพี่เลยขายหล่อตลอดที่เหมือนกันเอาอะไรไหมล่ะครับ
จริง เอาเลยค่ะไปเลยค่ะ พี่มีในใจไหมว่าแบบอยากจะเป็น no gender แนวไหน
ในหัวคิดว่าเอาแค่แบบพอน่ารักน่ารัก
คือคือหน้าตาเราน่ารักแล้วอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเสื้อผ้าอย่างอื่นก็ได้
ผมว่าพี่เอาเซ็กซี่ไปเลย
อย่าเซ็กซี่เลยช่วงนี้เราอ้วนเราไม่มั่นใจพุง
นั่นคือเรื่องสำคัญเลยนะครับความมั่นใจครับใช่ไหมครับคุณปุ๊กกี้
แฟชั่นที่ดีที่สุดคือแฟชั่นที่เราใส่แล้วมั่นใจนะคะงั้นเราลองแบบสูทสักหนึ่งใส่กับเดรสอันนี้พี่ชอบไหมอะ
ตัวนี้เท่นะถ้าผมใส่ผมเท่เลย
ใช่ไหมเท่เนาะคือลายมันแบบไม่ mass อะเอ้ย เอาไหมล่ะเอาตัวนี้ไหม
ได้ครับ
ได้สูทแล้วหนึ่ง
มาลูกสาวเท่
คือ พี่เติ๊ดอยากจะเป็นสาวเท่เพราะฉะนั้นงานหนังต้องหาหนังที่มันสามารถใช้ชีวิตได้ในอากาศแบบนี้ด้วยหนังกระโปรงแบบรองเท้าดำบูทอะไรอย่างนี้
อ่าได้ดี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 
เป็นนางเอกอิแทวอน โอ้ยสุดเท่นะเนี่ย ร้อนไหม
ไม่ร้อนใส่ได้หมดแหละ
ถ้าไม่ร้อนหนูเอานะอ่ะ
หมายถึงเอาไปส่วนตัวเหรอ
ไม่ไม่ให้พี่ <laughs> ริมน่าจะใส่ได้แบบเยอะมากอ่ะ
เหรอ
ใช่
ฉันอยากได้แบบว่า Harry Styles อะหรือ Ezra Miller ก็ได้
เขามีเล็บมาแล้วนะคะทุกคน
อ่าใช่
เป็นไปได้ว่ะ
อุ้ยหลวม
เขาใส่ได้แบบหลวมด้วยอ่ะ
โอ้เนี่ยดูเป็นบีแล้วเนี่ย
ได้กระโปรงได้สูท ชินจูกุ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋ออันนี้ผ้ายืดผ้ายืดนี่รู้เรื่อง
สวยอีกแล้ว
มีความเปรี้ยวอยู่นะ
เฮ้ยสวยอ่ะพี่เติ๊ด
อันนี้พี่โอเคนะ
ยางยืดด้วย
ลองไหมลองไหมเฮ้ย
เฮ้ย
โคตรเท่ว่ะ
เออ ดีนะ
ได้แล้ว
ดีดีดีโหวตโหวต
เออ
ใส่โบหน่อยไหม
กูสบายอย่างเงี้ยมั่นใจเลย
อืม
อยากออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ดีอยู่ไหม อ่ะลองลอง นี่มันเป็นแขนเดี่ยวแล้วก็มาลงที่แขนนี้ต่อ
อ๋อ
ก็จะเห็นหัวไหล่นิดนึง
เอาแล้วดิ
มีมีสายเดี่ยวข้างเดียว
เท่เซ็กซี่สัตว์ใส่อย่างเงี้ยไหวไหม
ต้องลองดูดูกัน
อะไรอย่างนี้
ลองเลยไหมครับ
หนูคิดว่ามีสิทธิ์
ได้นะ
เฮ้ย โอ้ยเท่นะลุง
เฮ้ยโอเคนะ
ใช่ไหม ใช่ไหม มันดูแบบมีหลาย layer ใส่สาม item
อันนี้คือ mix ของจริงเลยนะ
ข้างล่างก็ไม่ต้องติดกระดุม ปล่อยไปเลย โอเค
ติดลุคแรกค่ะ
เย้ ก็คือของพี่เติ๊ดเคาะแล้ว look สองเท่แล้วก็ดูเป็น no gender
เตยผมโชว์อีกหนึ่งที
เออ มีอืมแต่คือโชคดีมากเพราะว่าสัดส่วนทุกอย่างอ่ะ
ไงนะ
ก็คือแทบจะเท่า standard ผู้หญิงอยู่แล้ว เย้ ลุคสุดท้าย
เย้
เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับการเลือกชุดของพวกเรานะครับแฟชั่น no gender แล้วตอนนี้พวกเราก็มั่นใจ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะแต่งตัวแบบนี้แหละ เพื่อออกไปใช้ชีวิตทำกิจกรรมต่างๆ ด้านนอก ให้รู้ว่าแต่งตัวอย่างนี้ก็เฟี้ยวเหมือนกันนะ โอเค ต้องขอขอบคุณน้องปุกกี้นะครับสไตลิสต์ของพวก้เรานะครับทำให้
เย ขอบคุณค่ะ ฝากช่องอะตอมกรด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสอาจจะได้เห็นมาแบบในเทพมาก
เรียบร้อยครับไป ไปใช้ชีวิต
ทำไมพูดแบบไลฟ์โค้ชพี่โกน
ไปใช้ชีวิตกัน
ไปใช้ชีวิตกัน
อ่าโอเค
กัน
ไปใช้
ไปใช้
ชีวิต
ชีวิตกัน
ชีวิตกัน
กัน
โอ้โห จะซื้อเข้าไปในกระโปรงหรือเปล่า โคตรร้อนโคตรร้อน โอ้โหมันร้อน ให้เมียดูดีกว่า
ว้าว เฮ้ยดูดีนะ
I know แต่ว่ามันร้อนอะร้อนมากด้วย
Where are you going like this?
ว่าจะไปตัดผม
อืมมันก็ดูแฟชั่นดีนะ
I know I know ได้อยู่ ไม่ใช่สิ ได้ ดี ได้เลย ได้ แม่งร้อนชิบหาย จริง ไอ้เท่มันก็เท่นะ
อ่ะแม่ลูกแม่แต่งตัวแบบนี้เป็นไง
เท่ดี
เฮ้ย จริงเปล่า
จริง
<laughs> ออกจากบ้านวันนี้แต่งตัวแบบนี้นะ
ครับ
โอเค ตอนผมขึ้นแท็กซี่มาเนี่ย พี่ตกใจไหมผมแต่งตัวเหมือนผู้หญิงเนี่ย
ไม่อะผมก็ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
โอ้โห พี่ทันสมัยมากเลย เดี๋ยวนี้เขามีคำว่าแฟชั่น no gender ก็คือหมายถึงว่าเสื้อผ้ามันไม่แบ่งแยกเพศอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ย ผู้หญิงก็สามารถใส่เสื้อผ้าทะมัดทะแมงแบบผู้ชายได้ ผู้ชายก็สามารถใส่กระโปรงแบบผู้หญิงได้อะไรเงี้ยครับพี่
ทุกอย่างมันมันเปลี่ยนได้หมดแหละเพียงแต่ว่าถ้าชุดผู้หญิงก็อย่าไปใส่
ครับ
ผู้ชายอย่าไปใส่แล้วผู้ชาย
ครับ
ผู้หญิงใส่ได้
<laughs>
เพราะชุดผู้ชายบางอันก็ใส่แล้วดูทะมัดทะแมงใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าชุดผู้หญิงเป็นกระโปรงเนี้ยผู้ชายไปใส่ก็ไม่สมควร
ครับ
แค่นั้น
อืม
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็แต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวเสร็จแล้ว ขอบอกก่อนว่าตัวเองตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นและกดดันนิดหน่อย เพราะว่าจะต้องออกไปใช้ชีวิตข้างนอก แอบมีกังวลนิดนึง แต่เรื่องกังวลที่ว่าไม่ใช่เรื่องสายตาของคนที่จะมองเรา เพราะเรารู้สึกว่าไม่แคร์ ก็กูชอบแต่งแบบนี้ สไตล์นี้ทำไม แต่ที่ตื่นเต้นและกดดัน เพราะว่านี่คือใหม่มากสำหรับเราแฟชั่น no gender ทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาภรณ์เครื่องแต่งกาย แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจ
ไม่ไม่ออกคลิปเลยเหรอครับ ถ้าพี่ไม่ออกคลิปผมก็จะถ่ายแต่ตัวเอง
เออแล้วแต่แล้วแต่หนูก็ถ่ายไปนั่นแหละ
เขาบอกว่าแฟชั่นแต่งตัวยังไงก็ได้ที่ใส่กระโปรงมา
วันเนี้ย
ดีไหม เท่ไหม
เท่ อ่ะเอายังไงเหมือนเดิม
เอาเหมือนเดิมครับ
โอเค
ถึงแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อน้ำกินก่อน เอาชานมหวานน้อยใส่มุกแก้วนึงครับ
สวัสดีครับ ขออเมริกาโน่ครับ ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ ลองใส่เฮ้ยทำไมวันนี้ อ๋อ
เติ๊ด fashion week ไง
ตอนแรกมันสอน biker เลย
รูทพี่เท่ไหม
เท่ ชอบมากเลย
<laughs> นี่ไงครับ เจ้าของไอเดีย
กระโปรงสวยอ่ะ
หมอพี่เท่ไหมหมอ
อุ้ยชอบ
แม่จ๋า เฮ้ย ดูอะไรอ่ะ
ต้องปิดก่อน
ดูดีอยู่นะพี่
ขอบคุณขอบคุณเฮ้ยร้านนี้ดีอยู่นะไอ้ร้านที่ไปไปมาฮาราจูกุ
อ๋อ
อ๋อนี่คือไปเอาจากฮาราจูกุเหรอ
จูกุชินจูกุชินจู
ชินจูกุเชี่ย
เป็นไงบ้างฮะเดินออกจากบ้าน
ไม่อะไรเนี่ยรู้สึกเท่ดี
ปกติเราโล่งๆไหมฮะตรงกระโปรง
โล่งดิน่าใส่บ็อกเซอร์มา
สบายป่ะเอาไม่
ไม่ได้ใส่เลยเหรอไม่ใส่กูพลาดตรงนี้แหละ
กระโปรงใส่สบายจริง
มันเย็น
ลงคัดมานี่คือเปิดเลยนะ
sexual harassment ผมเหรอ
อ้าว sexual harassment
ผมจะบอกให้ระวัง
อ๋อ
เวลาเดินระวัง
เป็นห่วงเป็นห่วง
เป็นห่วง
ดูว่าอยากดู
ไม่ใช่เป็นห่วงว่าเดี๋ยวมันจะหนาวข้างล่างไง
อืมโอเคแล้วไปแล้วไป ฮัลโหล อันนี้กระโปรงพี่
จะใส่ตอนไหนปะ
ไม่ใส่ นี่ที่ตัดผมเลยนะเข้าร้านกาแฟ
แล้วคนมองไหม
มองแอโต้โ
คตรเท่ จริงพี่ใส่อย่างนี้มาทุกวันก็ได้
ได้
สวัสดีครับ ไอ้เจ้
ไอ้เหี้ยน่ารักว่ะ
สวัสดีครับ เขาบอกน่ารักอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ดูปากแฮมปะ ไม่มอง ไม่มองเลย
ถึงออฟฟิศแล้ว สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน อุ้ย บีทมึงแม่งบีทมันใส่แล้วเท่อะ
นี่เป็นสาวเกาหลีเหรอ
ฮะ
มันสาวเกาหลี
เฮ้ยดูลองดู sneaker กูก่อนพอดูเต็มตัว เย็ดแค่โคตรเท่อะ ไปทำวง post rock กัน
อุ้ยโดนแดดแล้ว beauty เวอร์
ตอนนี้พวกเราจะไปกินข้าวกันครับไปกินเอ่อร้าน
ป้าแดงป้าแดง
อ่าป้าแดงครับเป็นร้านที่พวกเรากินกันเป็นประจำไม่เหมาะกับชุดมากเลยร้อน
ยังคุยกับบีอยู่เลยถ้าประเทศไทยเป็นเมืองหนาวเราจะแต่งตัวกันสนุกกว่านี้ใช่ โอ้โหสะดุ้งสะดุ้ง
เป็นไงฮะ
สวยมาก ให้ลูกดูหน่อย มาดมทำไมล่ะเขาก็
ร้อยวันพันปีไม่เคยมาดมกัน ร้อน ประเทศไทยเป็นเมืองร้อน
ชีวิตจากหลังตรงมาก
วันนี้เสื้อรัดหลังมากแบบแอนโดยอัตโนมัติอะ
เป็นยังไงบ้างคะหนึ่งวันกับการใช้ชีวิตโดยไม่มีเสื้อผ้ามากำหนดเพศสภาพของเรา
เอาจริงๆนะ คือเราก็รู้สึกว่าเราเราเท่นะ เรารู้สึกว่าเรามั่นใจเพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่าเวลาไปที่ไหนคนมองคนผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะ เพราะว่าเราก็พยายามจะไม่ไม่ไปถ่ายคนมั่วซั่ว แต่ว่าคนมองเนอะ
ของผมนี่ตอนออกมาจากบ้านรปภยังมองเลย
อืมคนมองคนมองอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างนี้เลย ส่วนใหญ่ที่เขาเห็นเราครั้งแรกก็คือมันมันยังไม่ได้แบบเป็นสิ่งที่แบบคุ้นชินในสังคมขนาดนั้น
อ่าใช่ใช่ ใช่ของผมคนมองน้อยหน่อยอาจจะแบบ
คุณดูเหมือนผู้หญิงเลยไง
ใช่ใช่
เป็นไปได้นะเขาเลยไม่ได้รู้สึกแบบอะไร
เพราะเอาจริงๆตัวผมเองก็ไม่ได้ชินไงผมแค่ติดอย่างหนึ่งหมายถึงว่าเวลาเราใส่กระโปรงเงี้ยเราเป็นผู้ชายเราใส่กระโปรงใช่ป่ะคนก็จะชอบให้องค์ลงว่าว้ายอย่างเงี้ยจริงๆผู้ชายใส่กระโปรงไม่จำเป็นต้องว้ายหรือผู้หญิงใส่กางเกงไม่จำเป็นต้องคับก็ได้
อืม
ถูกครับ
อืม
ดูพี่เติ๊ดสิครับ พี่เติ๊ดไม่ได้มีการแสดงออกเป็นเพศหญิงแต่อย่างใด
ใช่ผมก็เท่เหมือนกัน
อ่ะพี่ปองครับ
ส่วนตัวไม่ได้รู้สึกเขินนะ คือพอมันเป็นชุดที่เราเลือกเองอะมองกระจกแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยกูแม่งดูดีอะ
ก็ดี อืมอืม
มันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเขินอะไร มัน no gender จริงๆอะอะไรที่เราใส่แล้วเรารู้สึกดูดีก็คือดูดีอะครับรู้สึกมั่นใจก็ก็คือมั่นใจอะ
ครับ
จริงเราก็เขินเราเขินไม่ใช่เพราะว่าตัวเราแต่งตัวอย่างนี้แต่เขินเพราะว่าเราอาจ
เขินที่คนอื่นมองเว้ย
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนต้องยอมรับก่อนว่าถ้าเราใส่อะไรออกไปด้านนอกที่อยู่นอกเหนือการรับรู้ของสังคมตอนนี้แน่นอนมันก็ต้องมีคนมองครับ ในอนาคตผมคิดว่ามันก็จะปรับตัวไปเรื่อยๆ จนมันเป็นเป็นนอร์มเป็นเรื่องปกติไปเอง ซึ่งก็หวังว่าวันนั้นจะมาเร็วๆสำหรับวันนี้นะครับ เทพลีลากับแฟชั่น no gender ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อุ๊ย
โอ้โหมุก
เฮ้ยไม่ใช่มุกไม่ใช่มุกตะกี้จิ้มจริงจิ้มจริงจิ้มจริงเป็นไงมุกคลาสสิกแต่ออกมาอย่างธรรมชาติอย่างนี้เลยอุ๊ย
ของจริง อันนี้อัน
เทพลีลา เทพลีลา